ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม เก้าหนึ่ง Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะครับโดยที่คืนนี้ก็ยังอยู่กับรายการของ ยูฟ่า Nation League นะครับโดยที่วันนี้จะเป็นการเตะนัดแรกเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับฝากทุกคนนิดนึงนะครับใครที่ดูคลิปผมอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็กดหัวใจนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้าบ้านนะครับในบ้านมีมากกว่านี้แน่นอนนะครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ให้ท่านเนี่ยนะครับลองแอดเข้ามาดูนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับจะขึ้นแอดไว้ให้นะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมบอกเลยในบ้านเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนอย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ วี ไอ พี ทั้งสองคู่มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอิหร่านนะฮะก็เป็น วี ไอ พี คู่แรกนะครับแล้วก็ สิบ เค นะครับเราให้ไปทางด้านของทีมชาติจอร์แดนนะครับก็มาครบมาเต็มเต็มระบบเลยนะครับใครที่สนใจรีบตามเข้ามานะครับห้ามพลาดเลยนะครับโอเคเราไม่รอช้าครับคืนนี้ครับไปกันที่คู่แรกก่อนเลยนะครับเป็นทางด้านของทีมชาติอังกฤษนะฮะจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติแอลเบเนียนะครับคู่นี้ถ้าเรามองดูจากผลงานนะฮะคุณภาพทีมแน่นอนอยู่แล้วนะครับทีมชาติอังกฤษดีกว่าอยู่แล้วขนดาวดังมากมายนะครับแต่ว่าอังกฤษในชุดนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นชุดผสมพอสมควรนะโคพาเมอร์ก็ไม่ติดมาด้วยนะครับแล้วก็ผมว่านะศักยภาพของแอลเบเนียเองอะนะครับที่ผ่านมาในช่วงบอลโลกครับต้องบอกว่าแอลเบเนียเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็ผมว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยจับต้องได้เลยทีเดียวนะครับการเจอกับอังกฤษวันนี้ถึงแม้จะเป็นงานยากของแอลเบเนียแต่ว่าแอลเบเนียผมว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับคืนนี้ไม่แพ้อังกฤษถึงสามประตูแน่นอนครับ และคู่ต่อไปครับคู่ที่สองนะครับไปกันที่ทีมชาติอันดอร่านะจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติลัตเวียนะครับ อันดอร่าผลงานถือว่าทรงๆตัวนะครับการเจอกับลัตเวียผมว่าใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ด้วยกระแสเนี่ยผมยังมองว่ากระแสของทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลัตเวียเนี่ยนะครับมีอะไรที่ดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผมมองว่าถึงแม้จะเป็นเกมเยือนนะครับแต่การต่อมา ศูนย์จุดห้า แบบนี้โอกาสที่จะบุกมาและเก็บสามแต้มได้และเฉือนเนี่ยผมว่ามีลุ้นเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับมองที่ทีมชาติลัตเวียจะบุกมาเก็บสามแต้มได้แน่นอนนะครับ และคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายเลยครับวันนี้เราจะไปกันที่ทีมชาติโปแลนด์นะครับจะเปิดบ้านพบกับลิทัวเนียนะครับคู่นี้ให้มองไปที่ลิทัวเนียได้เลยครับถึงแม้ว่าโปแลนด์จะมีศักยภาพทีมที่ดีกว่าครับแต่ว่าถ้าเรามองดูจากกระแสวันนี้เนี่ยทางด้านของกระแสเนี่ยเป็นกระแสที่ปรับลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเปิดค่อนข้างแรงจนเกินไปด้วยนะครับลิทัวเนียถึงแม้จะไม่มีอะไรจะสู้นะครับแต่ว่าหลังๆมาลิทัวเนียเนี่ยเกมรับค่อนข้างดีขึ้นนะครับโปแลนด์เกมรุกก็ยังฝืดๆนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้ผมยังมองว่าลิทัวเนียถ้าแพ้จริงๆนะครับก็เชื่อว่าจะแพ้ไม่เกินสองลูกแน่นอนนะครับให้เชียร์ที่ลิทัวเนียนะครับ และนี่นะครับก็คือ สาม คู่น่าสนใจนะครับคืนนี้กับบอลทีมชาตินะครับ ทีมชาติวันนี้มีมากกว่านี้นะครับก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครที่อยากได้มากกว่านี้เนี่ยก็ไปตามต่อในบ้านครับ มีคอลเลกชันเน้นๆ VIP หนักๆให้แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจก็รีบตามเข้าไปแล้วกัน วันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.